Now มาแปลงโฉมมาเปลี่ยนชีวิตด้วยบุคลิกใหม่ ที่เราเลือก
Let's Change สวยเปลี่ยนโลก
Be makeover Be makeover.
Swissotel Le Concorde. Great location, great connectivity.
The Clover Clinic Your Beauty Discovery.
มาถึงช่วงของ Change คิว แอนด์ เอ ค่ะ วันนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะพี่หมอ
วันนี้นะครับเราบินไปถึงประเทศเมียนมากันทั้งทีนะครับ เราเลยถือโอกาสนี้นะครับนัดกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ซึ่งเธอมีดีกรีความสวยระดับนางงาม Miss Asia Pacific สองพันสิบสี่ ซึ่งเพิ่งได้รับตำแหน่งสดๆร้อนๆเลยทีเดียวครับ
ช่วง Change คิว แอนด์ เอ เมเมียโน สาวงามจากเมียนมาเจ้าของตำแหน่ง Miss Asia Pacific World สองพันสิบสี่ เมเมียโนเป็นสาวชาวเมียนมาคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้ จากการประกวด Miss Asia Pacific ที่กรุงโซลประเทศเกาหลี เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ด้วยความสวยความน่ารักและความมั่นใจทำให้เมเมียโนคว้ามงกุฎ Miss Asia Pacific World มาครองได้อย่างสวยงาม และ Change คิว แอนด์ เอ วันนี้เราจะมาถามเคล็ดลับความงามของเธอว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับในช่วง Let's Change คิว แอนด์ เอ เป็นช่วงพิเศษนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่งเธอเป็นสาวงามและได้รับตำแหน่งที่สำคัญก็คือ Miss Asia Pacific นั่นเองนะครับ What about the secret of your beauty?
Uh, my very first secret will be a fabulous smile.
Mm-hmm.
If you're smiling from inside, like coming from inside, people around you will also feel it.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
And who wouldn't smile back at a beautiful lady smiling at you, right?
Yeah, that's great. That's the first trick. อ่าเขาบอกว่านั่นคือเคล็ดลับข้อแรกนะครับก็คือการยิ้มออกมาจากใจเลยนะครับก็คือฉะนั้นเนี่ยการยิ้มเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับอันหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสวยได้ออกมาจากใจเลยนะครับ And the second?
The second will be the makeups and cosmetics and of course skincare.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uh, for me, my very top secret will be Skeyndor.
อือฮึเคล็ดลับอันที่สองนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเขาเรียกว่าความสวยงามคู่กับผู้หญิงเลยนั่นก็คือ เมคอัพแล้วก็สกินแคร์นะเป็น secret หรือว่าเป็นเคล็ดลับความงามของเขานะครับ And other things?
Uh, my third will be feeling confident about yourself. If a lady is confident about themselves, if you feel that they're beautiful, people will also admit with you that you're beautiful.
Yeah. อือฮึ อือฮึ อืมเคล็ดลับอันที่สามนะครับก็คือเธอบอกว่าเรื่องของความมั่นใจซึ่งเป็นเรื่องหลักเลยก็คือว่าสำหรับผู้หญิงเองถ้าเกิดมีความมั่นใจเนี่ยก็สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เอ่อเมื่อกี้ผมก็แซวเธอว่าน่าจะเป็นเพราะความมั่นใจทำให้เธอได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับเป็น Miss Asia Pacific ในปีนี้ด้วย
The fourth will be diet.
Yeah Yeah.
If you eat healthy, um, your skin
อือฮึ อือฮึ
and your body will be also react to it and you have a beautiful body.
อือฮึ Yeah. อ่าแล้วก็ข้อที่สี่นะครับเธอบอกว่าเรื่องอาหารการกินก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเธอชอบทานผลไม้สดๆนะครับหรือว่าผักนะครับเพราะว่า เรียกว่าไม่มีการปรุงแต่งนะครับ ก็คือ fresh เลยกับสดๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นวิตามินที่ช่วยให้เธอสดใสขึ้น Uh, and other things, yeah.
And last but not least, fitness.
Yeah yeah
You have to exercise to tone up your body.
yeah
You have to maintain the shape.
mm-hmm mm-hmm
Beautiful body means beautiful girl.
Yeah, that's great because that the secret one thing that you got the many uh, reward from the Asia Pacific <laughs> แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่เป็นเคล็ดลับของเธอก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย และเหตุผลนี้เองนะครับทำให้เธอได้รับรางวัลในเวทีแห่งนี้หลายรางวัลด้วยกัน How many reward that you got from this this uh,
Uh, my first reward will be Super Talent Popularity Award.
Miss Asia Pacific? Yeah. Yeah.
Uh, I was singing Korean song and I got popularity most voted by the judges.
Mm. Yes.
And next will be Missosology Online Voting Award, uh, from all my lovely fans around the world voting for me on the internet.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, so I got the Missosology Award. And last but not least, of course, Miss Asia Pacific World Super Talent twenty fourteen crown.
Mm-hmm. อือฮึ so จะอ่าจะเห็นว่าเธอเนี่ยรับรางวัลจากเวทีนี้หลายตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ friendly เรื่องของอ่าอ่าเขาเรียกว่ารางวัลสื่อมวลชนยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งหลากหลายรางวัล อันนี้ก็คือ Secret ห้า ข้อของ Miss Asia Pacific คนนี้นะครับ
In the deep, you had my heart inside of your hands, and you played it with a beat.
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับสาระที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับ เพราะคนเราเนี่ยไม่ได้สวยไม่ได้หล่อมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนเพียงรูปลักษณ์เพียงภายนอก แต่นั่นหมายถึงเป็นการเปลี่ยนภายในไม่ว่าจะเป็นความคิดดีจิตใจที่บริสุทธิ์อีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีคลิปอยากจะแชร์ หรือว่ามีเรื่องราวอยากจะพูดคุยกับเรา สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจ facebook dot com slash let's change T V หรือว่าจะ ไลน์มาหากันก็ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี Let's Change ที วี เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า เวลา ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทางอมรินทร์ทีวีแห่งนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการ Dream Hotel สุขุมวิท สิบห้า รวมไปถึงเสื้อผ้าพิธีกรจาก บี บี ค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรา เลือกเกินเองไม่ได้ แต่เราเลือกทำได้ ด้วยใจที่เป็นของเรา Will change Will be makeover Will be makeover ทำให้ภาพในความฝันเป็น ความจริง